ไหนป้าอยู่ไหน ป้าอยู่ไหนอะ ไหน ป้าอยู่ไหนนะ หาป้าเร็ว ไป The link you call she you go to see you เจอแล้วยังเจอยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โน่นปลาอยู่ตั้งไกลเอาเอา มีแรงไหม The link มีตัง go to see you นะ โอ้เก่งจริงๆ อืม